พระราชประวัติสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 มีพระนามเดิมว่า หม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณี สวัสดิวัฒน์ พระราชสมภพในเวลาย่ำรุ่งของวันอังคารที่ 20 ธันวาคม พ.ศ. 2447 เป็นพระธิดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระสวัสดิวัฒนวิสิทธิ์และพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภาพันนี หม่อมเจ้าอาภาพันนี คัคคนาง มีพระนามลำลอง ซึ่งเรียกขานกันในหมู่เจ้านายและผู้ใกล้ชิดว่า ท่านหญิงนา หม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณี ทรงเป็นพระธิดาองค์แรกในพระมารดา พระองค์มีพระเชษฐา พระเชษฐภคินี พระอนุชา และพระคณิษฐา ร่วมพระมารดาจำนวน 5 พระองค์ โดยแรกเริ่มเดิมที ท่านหญิงนาประทับอยู่ณสถานที่ประสูติ คือ วังปทุมวัน วังส่วนพระองค์ของพระบิดา สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาลัยเขตปทุมวันในปัจจุบัน โดยที่สมเด็จพระบรมวงศ์เธอ กรมพระสวัสดิวัฒนวิสิทธิ์ พระบิดาของพระองค์นั้น เป็นเชื้อพระวงศ์ต้นราชสกุล สวัสดิวัฒน์ ร่มพระบารมีสมเด็จป้า เมื่อพระชันษาได้2 ปี พระบิดาทรงนำไปถวายตัวแด่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 5 ผู้ทรงเป็นสมเด็จป้า ซึ่งขณะนั้นเสด็จประทับอยู่ณพระตำหนักสวนสี่ฤดู พระราชวังดุสิต สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงใฝ่พระราชหฤทัยในการศึกษาเป็นอย่างยิ่ง ทรงกวดขันพระนัดดาทั้งการอ่าน พูด และเขียน ทรงอบรมให้วิชาความรู้ต่างๆ ทั้งขนบธรรมเนียมประเพณีแห่งราชสำนัก และทรงส่งเสริมให้ได้ทรงศึกษาวิทยาการสมัยใหม่ แก่พระนัดดาทุกพระองค์ ต่อมาหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีตามเสด็จสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถไปประทับณพระบรมมหาราชวัง ระหว่างพระราชพิธีพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จนกระทั่งเมื่อมีพระชันษา 6 ปีในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงโปรดให้เสด็จไปทรงศึกษาที่โรงเรียนราชินี เมื่อหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีตามเสด็จไปประทับณวังพญาไทซึ่งตั้งอยู่ใกล้จากโรงเรียนราชินี จึงโปรดให้พระอาจารย์มาถวายพระอักษรที่พระตำหนักในวังพญาไทแทน เมื่อถึงเวลาสอบไล่จึงจะเสด็จไปสอบที่โรงเรียนราชินี นอกจากการศึกษาในทางวิชาการแล้ว สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ทรงเรียนรู้งานหัตถศิลป์ที่สืบทอดกันมา ในราชสำนักทรงอบรมบ่มเพาะพระอุปนิสัยอย่างเข้มงวดด้วยพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 เมื่อสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมขุนสุโขทัยธรรมราชาพระราชโอรสองค์เล็กในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงสำเร็จการศึกษาจากประเทศอังกฤษแล้วทรงเข้ารับราชการทหารประจำกรมทหารปืนใหญ่ที่ 1 ได้เสด็จมาเฝ้าสมเด็จพระบรมราชชนนีอยู่เสมอจึงได้ทรงพบปะพระนัดดาของสมเด็จแม่หลายพระองค์รวมทั้งหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีทรงต้องอัธยาศัยในหม่อมเจ้ารำไพพรรณีจนบังเกิดมีพระราชหฤทัยรักใคร่ผูกพันจึงมีพระราชหัตถเลขากราบบังคมทูลขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตอภิเษกสมรสกับหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีเมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประกอบพิธีอภิเษกสมรสพระราชทานณพระที่นั่งวโรภาสพิมานพระราชวังบางปะอินในวันจันทร์ที่ 26 สิงหาคม พ.ศ. 2461 เมื่ออภิเษกสมรสแล้วทั้งสองพระองค์เสด็จไปประทับที่วังสุโขทัยซึ่งสร้างขึ้นใหม่บนที่พระราชทานริมคลองสามเสนต่อมาสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมขุนสุโขทัยธรรมราชานั้นต้องเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติสืบต่อจากสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราชเป็นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นเหตุให้ทรงเปลี่ยนพระอิสริยยศพระชายาจากหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีพระชายาเป็นพระอัครมเหสีสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีผ่านพระราชพิธีอันสำคัญคือการสถาปนาสมเด็จพระบรมราชินีครั้งแรกในสยามและเป็นที่ประจักษ์ว่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระภรรยาเจ้าเพียงพระองค์เดียวและทรงยกย่องสมเด็จพระบรมราชินีไว้ในพระราชสถานะเอกอัครมเหสีและทรงร่วมทุกข์สุขเคียงพระองค์พระบรมราชสวามีเป็นระยะเวลากว่า 23 ปีพระราชกรณียกิจด้านต่างๆด้านการเกษตร สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีทรงเลือกและซื้อที่ดินในชนบทจังหวัดจันทบุรีซึ่งมีคลองบ้านแก้วไหลผ่านพื้นที่ลาดเพื่อเป็นที่ประทับทรงทำสวนทำไร่โดยไม่ได้ทำแข่งกับชาวบ้านแต่เพื่อเป็นสวนทดลองสิ่งใดได้ผลดีจะได้ส่งทอดความรู้แก่ชาวบ้านทำการชลประทานนำน้ำจากคลองตามพื้นที่ลาดมาลงบ่อลงสระเก็บไว้ใช้ทั้งในการทำสวนและอุปโภคบริโภคทั้งหมดนี้เพื่อที่จะได้เลี้ยงตนเองได้ในสวนบ้านแก้วเป็นสำคัญและอย่างเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมพอสมควรทั้งนี้เป็นเวลาหลายสิบปีก่อนที่จะมีแนวคิดการพัฒนาที่ยั่งยืนที่องค์การระหว่างประเทศผลักดันอยู่ในปัจจุบัน ด้านการศึกษา พระองค์ทรงเรียนรู้ตลอดพระชนชีพ และทรงสามารถปรับพระองค์ได้อย่างเหมาะสม แก่สถานการณ์ความผันผวนในพระราชสถานะหลายครั้งครา นับตั้งแต่การที่ในพระราชสถานะพระชายาในสมเด็จเจ้าฟ้าโดยเสด็จไปประทับในธุรสถานต่างแดน และทรงฝึกทักษะภาษาฝรั่งเศส และทรงซึมซับความรู้ด้วยการสังเกตเกี่ยวกับกิจการการเกษตร และสวัสดิการแก่ผู้ใช้แรงงานและผู้เยาว์ในระหว่างที่ทรงโดยเสด็จในต่างประเทศจนทรงนำมาประยุกต์ใช้ในประเทศ ในช่วงหลังของพระชนชีพ เมื่อประทับทรงทำสวนทำไร่อยู่ในชนบทจันทบุรี ณ ที่นั้นยังได้ทรงเรียนรู้การทอเสื่อกกจากชาวบ้านแถบนั้น จนทรงต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์สมัยใหม่ จากผืนเสื่อได้จนทำให้เสื่อจันทบูรเป็นหัตถกรรมที่รู้จักกันแพร่หลายในนามผลิตภัณฑ์เสื่อสมเด็จ ครั้นในปีพ.ศ. 2511 พระองค์ได้เสด็จคืนมาประทับที่วังสุโขทัยในกรุงเทพ เนื่องจากเศรษฐกิจบังคับใจ และพระพลานามัยถดถอยลงตามกาลเวลา พระองค์ได้ทรงขายสวนบ้านแก้วแก่กระทรวงศึกษาธิการในราคาย่อมเยาเพื่อใช้สถานที่เป็นที่ตั้งของวิทยาลัยครูจันทบุรี ที่เปิดขึ้นใหม่ตามแผนพัฒนาการศึกษาชาติ ซึ่งองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมของสหประชาชาติ หรือยูเนสโกให้การสนับสนุน พระราชทานทุนการศึกษาแก่นักศึกษาจากทุนประชาธิปก เช่นกัน วิทยาลัยครูรำไพพรรณี ในปัจจุบันคือ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ด้านสาธารณสุข เมื่อแรกเสด็จไปจันทบุรี มีดบาดพระดัชนี นิ้วมือ จึงเสด็จไปที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด และทรงพบว่าขาดแคลนทั้งสถานที่และอุปกรณ์เป็นอย่างมาก ต่อมาจึงได้โปรดเกล้าให้จัดการแสดงละครสมัครเล่นขึ้นที่กรุงเทพเพื่อหารายได้โดยเสด็จพระราชกุศลในการสร้างตึกผ่าตัดพร้อมเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดในเวลานั้น พระราชทานโรงพยาบาล โปรดเกล้าให้ตั้งชื่อว่าตึกประชาธิปก ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระราชสวามี เป็นที่มาของทุนประชาธิปกที่ทรงใช้ในการพระราชทานความสนับสนุนเท่าที่จำเป็นแก่โรงพยาบาล ซึ่งในพ.ศ. 2499 รัฐบาลได้ขยายและเปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลพระปกเกล้าและวิทยาลัยพยาบาลพระปกเกล้าซึ่งตั้งขึ้นตามมา ด้านกีฬา สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี โปรดทรงกีฬากอล์ฟมาตั้งแต่ครั้งประทับอยู่ที่ฝรั่งเศส ทรงเป็นสตรีไทยรุ่นแรกๆที่เล่นกอล์ฟและเสด็จทรงกอล์ฟตามสนามต่างๆ ปรากฏว่า มีนักกอล์ฟเข้ามาเฝ้าและได้พร้อมใจกันจัดการแข่งขันกอล์ฟเพื่อหารายได้สมทบทุนประชาธิปกรับถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จจึงทรงเป็นที่กล่าวขวัญว่าทรงเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนการแข่งขันกีฬากอล์ฟทั้งในประเทศและต่างประเทศต่อมาได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จดทะเบียนทุนประชาธิปกเป็นมูลนิธิประชาธิปกซึ่งเมื่อสมเด็จเสด็จสวรรคตแล้วได้ผนวกพระนามไว้ในชื่อของมูลนิธิเป็นมูลนิธิประชาธิปกรำไพพรรณีเสด็จสู่สวรรคาลัยในวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 อันเป็นวันที่ประชาชนชาวไทยต้องโศกสลดอย่างใหญ่หลวงเมื่อสำนักพระราชวังได้ออกประกาศข่าวการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 7 ด้วยพระหทัยวายโดยพระอาการสงบณพระตำหนักวังสุโขทัยมีพระชนพรรษา 79 พรรษา 5 เดือน 2 วันแม้ว่าสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 7 จะได้เสด็จสู่สวรรคาลัยแล้วก็ตามแต่น้ำพระราชหฤทัยและพระเมตตาที่มีต่อทุกคนพระราชจริยวัตรอันงดงามตลอดจนพระราชกรณียกิจที่ทรงกระทำเพื่อประชาชนมาโดยตลอดพระชนชีพจะคงอยู่ในความทรงจำรำลึกถึงด้วยความเทิดทูนบูชาของประชาชนตลอดไป